กรณีลาป่วยแต่ไม่มีใบรับรองแพทย์มาแสดง เอช อาร์ ตัดวันหยุด หากไม่มีวันหยุดให้ตัด เขาหักเงิน แบบนี้ผิดกฎหมายไหมครับ โอเค ก่อนอื่นพลอยต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ที่ไม่สามารถตอบได้ทันทีสำหรับทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา ก็ต้องบอกว่าคำถามนี้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ มีเข้ามาเยอะมากๆ หลายคนก็อาจจะเกิดความไม่แน่ใจว่าแบบนี้สามารถทำได้ไหมในเมื่อมันเป็นกฎบริษัทเนาะ พลอยมีคำตอบใน LAWเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ ทุกคนคะต่อไปนี้เราจะต้องเข้าใจแล้วก็มั่นใจด้วยนะ ว่าเวลาที่เราเจอกฎระเบียบที่แปลกๆ ให้ยึดที่กฎหมายพื้นฐานเป็นหลักเลย ในเมื่อกฎหมายกำหนดให้ลูกจ้างใช้สิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง ไม่จำเป็นต้องมีใบรับรองแพทย์ทุกกรณี และจะต้องจ่ายค่าจ้างให้ สามสิบ วันทำงานต่อปี ดังนั้นผลคืออะไรคะ ถ้าเราแจ้งลาถูกระเบียบแล้ว และเราป่วยจริง เราก็มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง สามสิบ วันทำงานต่อปี กฎเกณฑ์ระเบียบที่นอกเหนือไปจากนี้ ก็ตกเป็นโมฆะ เจตนารมณ์ของกฎหมายในเรื่องสิทธิ์การลาประเภทต่างๆ มีความแตกต่างกัน วันหยุดก็คือให้หยุดทำงาน เช่น วันลาพักร้อน กฎหมายมีเจตนารมณ์ให้ลูกจ้างได้หยุดพักผ่อน คุณจะเอามาตัดกับวันลาป่วย เป็นคนละเรื่องกัน ให้ยึดที่กฎหมายเป็นหลัก รู้กฎหมายแรงงานในหนึ่งนาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ